ฮัลโหล ฮัลโหล โจโจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ อ่า ทริคเล็กๆน้อยๆกับ อ่า เกม Killing Floor อีกเช่นเคยนะครับ ไม่ใช่อีกเช่นเคย เดี๋ยวเป็นคลิปแรกเลย เออ เป็นคลิปการอะไรนะ เขาเรียกว่าการปลดล็อกนะครับ FPS ให้เกิน หกสิบ นะ เนื่องจากมันล็อกอะที่ หกสิบ ผมไปหาอีกสักพักหนึ่ง สำหรับคนที่รู้แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ ก็ดูได้นะครับ ดูไว้ อ่า วิธีง่ายๆนะครับ มันสามารถทำได้ในเกมเลย ไม่ต้องไปแก้โค้ดภายนอกนะครับ หรือถ้าไม่ได้ก็ไปแก้ใน Notepad โค้ดภายนอก โค้ด โค้ดเหี้ยอะไร โค้ดภายนอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการตั้งค่าเลยนะครับ ง่ายๆ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องด้วยนะครับ ว่าจะเค้น FPS ออกมาได้เท่าไหร่ของ ของแต่ละ แต่ละท่าน แต่ แต่ละคนเนาะ อ่ะ ทีแรกเลยนะครับ ถ้าจะเอาให้ได้ FPS สูงสุดภายในเกมนะ ตอนแรกมันจะเข้าเกมมา มันจะล็อกอยู่ที่ หกสิบ เห็นไหม หกสิบ FPS เนี่ย ตรงซ้ายบนน่ะ อ่า เปิด VSync ก็ล็อก หกสิบ นะครับ เห็นไหม หกสิบสอง มันก็จะค้างอย่างเงี้ย ไม่เปิดก็ไม่เกินนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เห็นปุ่มนี้ไหม Variable Frame Rate เนี่ย ให้เราติ๊กนะครับ แล้วก็กด Apply ไปนะ ทีนี้ FPS เราก็จะเด้งมาละ ของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับ แล้วก็ถ้าเราล็อก Frame Rate มันก็จะเท่ากับ เฮิร์ตซ์ของหน้าจอที่ใช้นะครับ ของใคร หกสิบ มันก็น่าจะเป็นที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะ ของผม หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมอีกทีนะว่ามันจะค้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หรือเปล่า เห็นไหม FPS ก็ค้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลื่นๆเลย ลื่นแบบไม่สะดุดเลยนะครับ สำหรับสเปคที่ผมใช้เล่นก็อยู่ใต้ ใต้ ใต้คลิปนะครับ ดูได้เลย ก็จะประมาณนั้นนะการตั้งค่าผมปรับเป็นโลทั้งหมดนะ เพราะว่าจะเอา frame rate เนี่ย ไม่ได้จะเอาภาพสวย แต่ถ้าใครอยากภาพสวยก็ลอง setting ให้เหมาะเครื่องของตัวเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองปรับกลับเป็นเหมือนเดิมนะ ส่วนสมมุติว่าเหมือนเดิม อ่ะ ติ๊กออก เออ ก็จะเหลือ หกสิบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ แค่ติ๊กอันนี้อันเดียวนะ แล้วก็เปิด VSync ไว้ มันก็จะ sync กับหน้าจอนะครับ ก็จะเท่าเฮิร์ตของหน้าจอ สำหรับการเช็คเฮิร์ตของหน้าจอ เดี๋ยวผมไปแท็บไปเช็คให้ดู ให้เข้าไปที่ Display Setting นะครับ ของแต่ละคนนะ แล้วก็ไปที่ Advanced Display ตรงเนี้ย Choose Refresh Rate นะครับ มันก็จะให้เลือกนะครับว่า หน้าจอของเรามีเฮิร์ตสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ ของผมก็ต่อ อ่าต่อสายต่อจอกับคอมนะครับกับกับเครื่องนะครับ ผ่าน อ่า วี จี เอ port เออ มันก็จะได้เฮิร์ตสูงสุดของหน้าจอที่ทำได้นะ ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ต ของบางคนก็อาจจะเป็น หกสิบ นะครับ สูงสุด เอาเผลอคลิกไปละ ก็อาจจะเป็น หกสิบ นะครับ สูงสุดก็ FPS มันก็ได้แค่ หกสิบ นะ อาจจะเป็น เจ็ดสิบห้า ก็ได้แค่ เจ็ดสิบห้า อะไรอย่างนี้ครับ ทำนองนี้ ของผม หนึ่งร้อยหกสิบห้า ในเกมมันก็ล็อกไป หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย